สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวสุพรรษา สารทอง อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่จุดสาม เลขที่ สิบสอง วันนี้หนูจะมาเล่าถึง Time line เหตุการณ์สำคัญในชีวิตของหนูกันค่ะ ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นวันที่ฉันเกิด ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นวันที่ฉันฉลองวันเกิดครั้งแรก ในวันที่ เจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นปีที่น้องฉันเกิด ในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นปีที่ฉันไปเที่ยวงานบอลลูนครั้งแรก ในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ฉันได้ไปฟ้อนเล็บ เปิดงานเชียงรายเกม ที่โรงเรียนบ้านสันโค้ง ในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ฉันและครอบครัวไปเที่ยวงานแขวนโคมลอยที่จังหวัดลำพูน ในวันที่ สิบสอง มกราคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฉันและครอบครัวไปเที่ยวงานดอกไม้ครั้งแรก ในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันที่ฉันจบ ป หก ในวันที่ หก มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ฉันและเพื่อนฉันจบ ม สาม และปัจจุบันฉันเรียนอยู่ชั้น ม สี่ ห้อง สาม สำหรับคลิปนี้ Time line ของหนูมีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ